สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลนะคะทุกคน แล้วก็ ฝากไทเกอร์โอมแล้วก็มนโอมชาแนลด้วยนะคะทั้งสองช่องด้วย ก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะพิมพ์ @TPSkin Official ทุกคน วันนี้นะคะเรา ยกทีม ยกเว้นมิวไม่ได้มา มิวต้องรอเก็บตัวก็ไปงานของเขาวันเสาร์หน้าคุณมิวไม่ได้มา วันนี้มาทีม ดูหนังทุกคน วันนี้จะมาดู ลุงพลจะไปดูไข่ นี่ไง กินนี่ป่ะหรือไปกินน่ะ กินนั่นแหละไม่เข้ามาเลยเหรอลูกนี่ไงอยู่นี่มา
นั่งกินตรงนี้แหละครับ นั่งกินตรงนี้อ่ะ
นั่งนะ
ไปดู
ดูเรื่องอ๋อ
โอ้เหมือนอาจารย์เลยอาจารย์ไปไหนครับผม
นี่ไง
อาจารย์ครับ
ขนมกรอบออกมาลูก
กินหมดเลยกินแล้วกิน
กินหมดเลยกินได้กินหมดเลย โอ้โห
หมดเลยครับเอาไปแล้วครับ
โอ้โหฮะ ลำครึ่ง5:30ชุดสีอะไร
เขียวครับ
หนึ่งรอบชุดเขียว
ก็
โอเคครับ
ลำให้แม่นกน้อยด้วยนะลูก
สองกลุ่มสอง
แล้วก็เสื้อเหลือง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อเหลืองเอาเสื้อเหลืองมาด้วย ครับ
ถูกหัวใจ
ไม่อยากพูด ไม่อยากพูดกางเกงแต่ป .4 กางเกงหงแดงแต่ป .4 แล้วนะเนี่ย กางเกงกันตัวนี้น่ะ แต่ก่อนที่ใส่แบบครึ่งหน้าแข้งอ่ะ ทีนี้เลยหัวเข่าแล้ว รอถึงรอบ
ใช่ รูปเขาบันทึกให้อัตโนมัติแล้ว
เอ๊ะดูเรื่องอะไรไหนโชว์ดิ อ๋อ
ดูเอา
เซยไงเซยไง เซยไงอ๋อเหมือนมิวผมก็จะทรงแบบนี้ หืม
ประมาณ600 บาท
มันไอ้รถบังคับมันจะเปลืองถ่านลูกมันจะเปลืองแล้วเปลืองอีกอ่ะ อ๋อถ่านชาร์จ
อันนี้ถ่านชาร์จนะครับ
อ๋อ
อ๋อนี่เป็นถ่านชาร์จ ก็คือแกะออกมาแล้วก็ไปเสียบชาร์จนั่นแหละ
อ๋อแกมาแล้วเสียบชาร์จ อยากได้เหรอไปลองเหรอลองที่ลานปู่เหรอ
ดูครับว่า
มันวิ่งยังไงมันแบบอะไรยังไงมันบังคับ
รีโมทเป็นแบบปุ่ม
แบบปุ่มอยากได้เหรอ
จริงก็ไม่มีอะไรทำแต่ก็เลยว่าจะขับ
ไม่มีอะไรทำ <laughs> อะไรจะ มัน
ไม่อะไรหรอกปะ
นะ
โอ้เยอะอยู่นะ
อ๋อมันลดราคาเนี่ยมันลดราคาใช่ไหม
อ่ะ
จะเอาปะล่ะ
อันนี้คือคันละเท่าไหร่ครับ
เอาไหม
อ้าววันนี้คันละ600
เอาป่ะมันมีนะ
เอาคันนี้คันหนึ่ง
เอาสีอะไร
สีอะไรสวยอะ แดงเขียวส้ม
แล้วก็จะแล้วแต่ชอบพี่หรอ
เขียวเนี่ย
อันนี้เหรอ
ลืมเขียว
สกล้อง กับปั๊บปก โอเค ไป ใส่เองนะ ยามดี มีเพลงเดี๋ยวไม่ไปตัดเสียงออกอยู่ดีแหละเพราะว่ามันมีเพลง
เออ
ก็ถ่ายไว้เราจะถ่ายลง แสง แสงแสง อ้าวปากแม่ไม่มีสีซีดมาก ดูหนัง มาดูหนัง
ใช่ เดี๋ยวนะ ตายแน่ออกมา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ นั่งรอ โอ้ฉีดไปฉีดไป อันนี้นั่งรอลูกๆนะคะทุกคนอยู่หน้าโรงหนัง ลูกเข้าไปดูหนัง ก็คงจะ2 ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง เราพ่อแม่ก็ รออยู่ข้างนอกนะคะทุกคน ไลฟ์คลิปบอกถ้าจะตัดแล้วถ้าก็ตัดไปแหละ ไม่มีอะไรทำตัดก็ตัดไปแล้วว่าเป็นยัง คันนัวเสียงคลิปผู้อื่นสะดอกเสียงคลิปเท่ากับตัดเลย อันนี้รู้เมื่อกี้ก็รอลุงไปทำสีผม คือป้าไม่ทำอะไรทุกคนป้านั่งรอข้างหน้าไม่ไหนรถลุงลูกกับลุง รถบังคับลูกไปไหน
อยู่ที่นั่น
ห้าน
เราวิ่ง
โอ้ลูกฝากรถบังคับเอาไว้แล้วลืมไปเนี่ย เห็นเปล่าจังหน้ากัน ระหว่างรอ เขาดูมาเรามาทันรอบเที่ยงทุกคนมาทันรอบเที่ยงแล้วก็เข้าไปดู แล้วก็วันนี้ใส่ชุดมาใส่เข็มยืมเข็มขัดพ่อมา ทั้งบ้านมีเข็มขัดเส้นเดียว <laughs> แต่ซื้อให้ ซื้อแต่ก่อนนะซื้อ2 เส้นอยู่นะแต่ว่ามันใส่ไม่ได้มันยาวแล้วมันไม่ได้เจาะรูทุกคน ตอนนี้มันกี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย หลับแล้วหลับอีกหาวแล้วหาวอีก เพราะว่าเพิ่งจะ บ่ายโมง 10เขาน่าจะมีรอบต่อไปรอบบ่ายโมงหรือเปล่ารอบอะไร ลูกเราเข้าไปรอบเที่ยงทุกคนไม่รู้จะออกมาตอนไหน แต่ตอนที่ไปดูไอ้ Jurassic Park นะมัน Jurassic World นะประมาณ2 ชั่วโมงเลยนะกว่าจะออกมานับดูเวลารวมๆแล้วนะ
2 ชั่วโมงครึ่งนะ
อันนี้ก็คงเวลาไล่ๆกันทุกคน พอเขาดูกัน3 คน ก็จะมี นาเดียมี ไอ้ฟางนะแล้วก็ น้ำมนต์ไปดูกัน ก็พาเขาก่อนได้ยินก่อนเข้าโรงหนังก็ระหว่างรอพาไปดูกางเกงยีน กางเกงยีน เขาก็บอกเอาตัวเดียวนี่แหละแม่ตัวที่ใส่นี่แหละไม่ต้องซื้อเพิ่ม แม่ก็บอกวัยรุ่นเขาชอบใส่กางเกงยีนกันนะลูกอะไรเงี้ยแต่พอไปจับดูบางที มันก็แบบมันหนักเขาบอกว่าหนักไอตัวที่แบบอยู่ตามห้างตามอะไร <laughs> แบบมียี่ห้ออะไรพวกนี้ทุกคนราคาแบบ หลายร้อยหลายร้อยอะไรประมาณเนี้ย เขาบอกเขาจับดูแล้วมันหนัก <laughs> มันหนัก ก็บอกของเขานะ129เบาๆใส่สบาย เอาไว้ตัวเดียวนี่แหละแม่เขาบอกเป็นก็ไม่ค่อยได้ไปไหนบ่อยไว้ใส่เวลาไปนู่นไปนี่เอา บอกเข็มขัดก็เดี๋ยวไปดูให้ แต่เขาบอกเขาอยากได้รองเท้าแบบไนกี้แบบแบนๆนะลุง ก็บอกอยากได้ไนกี้แบนๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ยังไม่ได้ไปดูอะไรให้ วันนี้ก็เป็นวันหยุดทุกคน ป้ากับลุงก็นั่งรอลูกอยู่หน้าโรงหนัง งานเราคือนั่งรออยู่หน้าโรงหนังทุกคน หาแล้วหาอีก ลุงก็ไปทำสีผม โอ้ตัดผมทำสีผม
เขาทำดีร้านนี้
อันนี้ก็ทำดี
แต่ว่ามัน
มันอยู่บนห้างมันเลยแพงหน่อยวะ
อยู่ไกล มันอยู่ไกล แต่ทำดีก็ราคามาตรฐานนี่แหละเพราะว่า
อ๋อ
อย่างไปทำอยู่มุกจำได้ไหม ร้านอะไรมาดามกัด
นั่นก็ทำดี
อันนั้น2,500
อ๋อ
ใช้ของ แบรนด์นอกลอรีอัลมันหยิบเส้นติดนาน
อันนี้1,000
อันนี้1,000 กว่าบาทอันนี้
ไงดูว่าไม่รู้กี่หาวแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเอาของให้ลูกด้วยลุงนะ ฝากไว้ดันลืมทุกคนนั่งรอต่อไป